ลม พัดจากหน้าต่างใส่ก็
อ๋อ ทุกคนตอนนี้เสื้อตัวนี้เอาไม่อยู่แล้ว มีอาตัวสั่นตลอดเลย เราจะชมบรรยากาศเหรอคะ มาใส่ มันเย็นตอนนี้มันสิบสามองศา แล้วมีลมพัดอยู่ตรงหน้าต่างมีอาเขาก็หนาวสั่นอย่างเงี้ย เหมือนมีจับหนูนะเหมือนมีจับหนูนะ โอ้ย เหมือนมีจับหนู หนาวเหรอลูก หนาวโอ้ยลมพัดมายิ่งหนาว หนาวอะคะ หนาว น้องหนาว หนาวใหญ่เลยทุกคนตัวสั่น ลมแรงเลย ต้องเอาผ้ามาห่อแล้วมั้ง หืม ผ้ามาห่อเหรอคะผ้ามาห่อลูกเหรอคะ หนาวมากเลย ลูกหม่ำข้าวยัง ให้แดดออกก่อนหนูค่อยมาวิ่ง นะ มันหนาวมากเลยให้แดดออกก่อนนะคะ ให้แดดออกก่อน นอนหลับไหมเมีย ไม่หลับเลยเมื่อคืนเสื้อหลุด เสื้อหลุดแล้วก็ร้อง ในบ้านมันอุ่นอยู่แต่ว่ามันจะมีช่องบานเกล็ดอะลมมันพัดเข้ามา ก็โดนมีอาเต็มๆเลย แต่ก็ใส่เสื้อให้แล้วนะอยู่ในบ้านเขาก็อุ่นนะแต่มันก็เย็นเนี่ย ตัวก็อุ่นอยู่แต่ว่าสั่น